ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
สั้นหนึ่งเลยก็ไม่มีอะไรครับแน่นอนเลย อ่างั้นเคลียร์เรื่องนี้ก่อนละกันถามว่าเมื่อกี้เหมือนมีคนถามว่าทำไมเพิ่งจะออกมาแถลง คือตั้งแต่แรกเลยนะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องออกมาแถลงแถลงอะไรเพราะว่าคิดว่าก็อยู่ในวงการมาตั้งนานยังมีข่าวกับสาวๆเนี่ยก็ คือก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาผมก็จะมองว่า เออก็คงไม่ต้องแถลงอะไรมั้งครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่หัวหิน ผมอยู่ที่อยู่ที่หัวหินนะฮะกำลังซ้อมละครเวทีกำลังจะขึ้นละครเวทีไกลกังวลอยู่แล้วก็มีพี่นักข่าวท่านหนึ่งน่าจะ ผมขออภัยนะถ้าถ้าถ้าเอ่ยผิดต้องขออนุญาตพูดถึงหน่อยน่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวสดถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดโทรมาเนี่ย ตอนนั้นกำลัง ซ้อมอยู่แล้วก็พูดถึงเรื่องข่าวกระแตขึ้นมาผมก็หึแต่ก็ยังเฉยๆไม่ได้อะไรบอกอ๋อไม่ได้มีอะไรครับก็เล่าไปว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็พี่ก็บอกว่า ปกติแล้วผมเป็นคนสนุกสนานทำไมดูเสียงเครียดจังผมบอกว่าผมไม่ได้เครียด ผมแค่กำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วก็ แล้วก็แล้วก็วางโทรศัพท์กันไปก็บอกเออเดี๋ยวก็ถ้าเจอมีโอกาสได้เจอกันก็เดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังแล้วก็ได้มาฟังอีกทีก็คือพี่แจ็คได้มาถามพี่แจ็คทีวีพูนะฮะเรื่องกระแต แล้วก็ปฏิเสธไปว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นจริงๆก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องแถลงคงแถลงข่าวอะไรเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยมีงานอีเวนต์หรือว่าออกไปทำงานที่ไหนก็คงจะได้เจอพี่ๆแล้วก็เราก็ได้พูดทีเดียว ก็กลายเป็นว่างานที่ตกลงว่าจะได้เคลียร์เนี่ย สรุปว่าก็ ไม่ได้ไป ก็กลายเป็นกระแสอีกว่าผมหนีพี่ๆนักข่าวอีก จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า ไม่ได้หนี คืออยากจะเคลียร์อยู่แล้วอยากจะมีทั้งคุณเอมี่ด้วยเพราะว่าคือใจเนี่ยไม่ได้อยากจะออกมาสัมภาษณ์คนเดียวเลย กำลังที่ที่ไม่ออกมาสักทีเพราะว่าหนึ่งรอให้มันตรงกันสองรอให้มีงานในเมือง แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดได้ตามนะฮะก็จะทราบว่าผมมักจะ ทำงานต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปในเมืองงั้นไม่ได้มีไม่ได้มีเจตนาอยากจะหนีพี่ๆนักข่าวหรือว่าจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือว่าอะไรก็ตามเลยงานที่ได้นัดกันไปแล้วเนี่ยคือเป็นเหตุสุดวิสัยในเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าว่า เอ่อเขาไม่มีนโยบายจะให้ดารานักแสดงเดินแบบในงานงานนั้นนะฮะในงานงานนั้น ก็เลยไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้หนี ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเจ๊เก๋ของเราครับก็คงจะหมายถึงพี่เก๋พี่ก้องนะฮะอันนี้ผมเอ่ยชื่อขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ถ้าผมไม่รับงานก่อน ผมเชื่อว่าเจ๊เก๋ก็คงจะไม่ไม่กล้าพอที่จะนัดพี่ๆนักข่าว แต่บังเอิญจะว่าซวยอะไรของผมก็ไม่ทราบนะฮะก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่นโยบายของเจ้าของเอ่อสินค้านะครับเขาก็เลยบอกว่าไม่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 ให้ผมกับเอมี่ไปเดิน ก็เลยผมก็เลยมีความรู้สึกอ่ะก็ไม่เป็นไรก็รองานหน้า แล้วก็รอมาเรื่อยๆ มันก็ไม่มีสักทีมันก็แบบเลื่อนเลื่อนไปอีกเลื่อนเลื่อนไปอีกจนกระทั่งว่าพี่ก้องบอกว่าเดี๋ยวมีวันที่สิบเก้านี้ ซึ่งกระแสในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโอ้หลังจากที่ผมก่อนที่ผมจะโพสต์อินสตาแกรมวันนั้นนะฮะ เอ่อคุณเอมี่เนี่ยเอา ข่าว จากกระทู้ ในข่าวในอินเทอร์เน็ตมาให้ผมดู ซึ่งแบบด่ากันแบบพูดนู่นพูดนั่นพูดนี่เป็นกระแสที่แบบรุนแรงมากซะจนผมคิดว่าเอ้ยมันรอไม่ได้นะจริงๆผมเลยต้องออกมาโพสต์อินสตาแกรมแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่จบอีก งั้นผมรอถึงวันที่สิบเก้าไม่ได้แล้ว ผมก็คิดว่ามันก็ควรที่จะต้องออกมาเอ่อออกมา ให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวทุกคน แต่วันนี้เอาจริงๆแล้วถ้าถามจากใจผมไม่ได้อยากออกมาให้สัมภาษณ์ เพราะว่า ผมอยากจะให้สัมภาษณ์คู่ ทั้งผมกับเอมี่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยออกมาคนเดียวมันเหมือนมันแก้ตัว เพราะระยะเวลามันก็นานมาขนาดนี้แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวผมคนเดียว มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณเอมี่ด้วย คุณพ่อคุณแม่และญาติๆของเขาด้วย ตัวผมด้วย และที่สำคัญเกิดขึ้นกับ น้องกระแตด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเราก็ควรที่จะต้องออกมาแถลงข่าว เพราะฉะนั้นแล้วที่พูดยาวขนาดนี้เพื่อจะให้เข้าใจตรงกันนะครับ นี่ยังไม่เริ่มคำถามข้อแรกเลยถูกไหมงั้นก็เอาเอาเอาคำถามข้อแรกก่อนเลย เพราะอันนี้ผมเคลียร์เลยนะครับว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เรื่องราวมันมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ จริง ๆ แล้วเรื่องประเด็นที่ที่มันเป็นกระแสมันมีอยู่นิดเดียวจริงๆงั้นก็ก็เคลียร์เลยนะครับว่าผมไม่ได้หนีพี่นักข่าว แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบปล่อยแบบสร้างกระแสให้ตัวเองเพื่อให้มันโด่งดังอะไร ไม่ได้อยากดังแบบนี้เลย
แล้วจากกระแตจริงๆแล้วเป็นยังไงคะ
แล้วก็
เอ่อถามเป็นเรื่องดีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นเตรียมตัวไปซะถามเป็นเรื่อง
ไม่ก็คือหมายถึงว่าไปรู้จักเขาได้ยังไงแล้วมีการแบบ
สนิทสนมกันได้ยังไง
สนิทสนม
เอ่อรู้จักกันได้ยังไงทำงานด้วยกันหลายครั้งพอสมควรครับเอ่อ คงไม่ต้องไม่ต้องพูดชื่ออีเวนต์ใช่ไหมหรือว่าอะไรก็ก็ไม่อะไรก็คือได้มีโอกาสได้ไปเจอเอ่อน้องน้องกระแตและกระต่ายด้วยนะฮะ แล้วก็ผมเป็นพิธีกรในงานแล้วก็เห็นเห็นน้องเนี่ย performance ของน้องเนี่ยก็ยังชื่นชมว่าเอ้ย เป็นคนสนุกดีและ entertain ได้เก่งเลยนะเจอกันเจอกันหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันมาถึงตอนนี้ผมพูดเองแล้วกันฮะเอาเรื่องข่าวก่อนเลย จริงๆมันไม่ได้มีกระแสอะไรเลย จนกระทั่งว่า มี Instagram เกิดขึ้น เอ่อมีอินสตาแกรมเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนเหมือนพี่ๆนักข่าวก็คงสงสัยว่าเออระหว่างอินสตาแกรมของเอมี่กับกระแตเอ๊ะทำไมมันดูยังไงยังไงไงนะแล้วก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตว่า มีคนมีท่านหนึ่ง เอ่อได้โพสต์ความคิดส่วนตัวลองมาเช็คอะไรดูนะฮะอันนี้มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ voice control อะ ให้ผม cancel เลยไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม นี่รอเลยนะเนี่ยนี่รอเลยเนี่ย นี่รอเลยนะเนี่ย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว